เราจะไปฟังคำถามแรกจากญาญ่าอุรัสยานะครับ
ค่ะ
ที่นำต้นไม้มามอบให้กับเราได้ลุ้นกันเป็นของขวัญวันเด็ก
เราก็รู้ว่าเป็นของ ของรักของหวงนะ
ของรักของหวง
ของรักของหวงของญาญ่ามากเอาไปฟังญาญ่าถามว่าอะไร
ค่ะมีของขวัญเอ่อที่มีชีวิตนะคะ ให้น้องๆค่ะเป็นเป็นของขวัญพรุ่งนี้อยู่บ้านยาวกันพอสมควรก็เลยฝากเอาไว้ใครที่ได้ไปดูแลเขาด้วยนะคะ ต้นนี้ตั้งชื่อให้ใหม่เลยชื่อเพปเปอโรนี่กันเลยก็ได้ค่ะจำง่ายดีค่ะเพปเปอโรนี่จริงๆชื่อเพปเปอโรเมียค่ะ เป็นแบบว่าใบหนาที่ดูแลง่ายมากๆ ตายยากเอ่อแค่อย่ารดน้ำเยอะค่ะ อาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะคำถามง่ายมากเลยค่ะสำหรับปีนี้พี่ญาญ่ามีละครกี่เรื่องและเรื่องชื่ออะไรบ้าง
คนน่ารักอ่ะ
โอ้ยคำถามง่ายมากเลยอะ
เราเล่นได้ไหมอ่ะ
เล่นได้คือจะบอกว่า <coughs> ของขวัญวันเด็กแต่ว่าผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยฉันอายุเกินหรือเปล่าเล่นไม่ได้เชิญทุกคนเลยที่เป็นแฟนโต๊ะข่าวบันเทิงร่วมสนุกกันเลย
เผื่อที่ว่าที่ เด็กๆมีที่มีเด็กๆที่บ้านด้วยเนาะ
อ่ะ
อ่า